เราจะไปแข่งงานอะไรกัน
ไม่รู้
รอเรื่องจอยเก็บบรรยากาศอยู่
จริงวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง production ที่เราก็แบบพยายามตั้งใจทำงานที่มันมากกว่าเดิมไงเสื้อผ้าเราก็พยายามเปลี่ยนฉีกแนวจากเป็นสาวๆ cover แบบลุคดารามาวันนี้เราก็จะดูเป็นลุคแบบแดนเซอร์ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆน่ารักใจดีทีมนี้เข้ามาช่วยดูแลหน้าผมให้กันกับเด็กๆในวันนี้ ฝากร้านไหมคะฝากร้านไหม
ติดตามข้างล่างได้เลยนะคะติดตาม
ร่างนี้เหรอคะ
ล่างไหนนะคะท้ายคืนเป็นสภาพผู้นั้นเน้นนั่นมันรอเลยนะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยมันร้อน
ยางยางยาง มันอุ่น
เออเออ
ยางยางยางเซเซฟองต่ำ
แลบลิ้น
แลบลิ้น
เธอเหมือนแม่เธอไม่มีผิดเลยนะรู้ตัวไหม
โอ้ยแต่ว่าดี
โอ้แปลว่าดีไม่ดีนี่ จะบอก เธอจะบอกแม่เธอนะตอนนี้ยังสงบอยู่นะยังเป็นบรรยากาศที่สงบอยู่
ยังสงบอยู่
มันมีแค่แค่สี่คน
ใช่เพราะว่าตัวป่วนยังไม่มาครับ
ใช่ยังมีลายหนึ่งเนาะตัวป่วนต้องมา
นางกำลังน่าจะนอนหลับอยู่บนรถอยู่อะ
พิธีกรสาวของ
ใช่
บริคิดนะครับ
ป้าตุ้มหูห่วงใหญ่มาก
เท่านั้นแหละ
รู้เลยว่าคนสอนเป็นกระเทย
อีโบอีชั่ว
ตุ้มหูห่วงใหญ่มาก
เอานาโนแกใส่หัวแกก่อนเร็วๆเครื่องประดับแกน่ะฉันอยากดู เออ สวยอยู่สวยอยู่ พี่กี้มันชื่องานอะไรก่อนเราจะไปแข่งกันหนูเนี่ยไม่ได้เปิดคลิปเลย
ตึกคอมแฟรี่คิมมิเลเนียม สองพัน University Award
อย่า
เป็นงานเก่าแก่ต้องบอกว่าครูกีตาร์เองคือคือในสมัยที่อยู่ป หก ก็แข่งครั้งแรกได้ที่หนึ่งก็คือที่นั่นเลย
ตอนนั้นเป็น Oasis อยู่
ใช่สมัยก่อนเป็น Oasis Dancing Contest Millennium สองพัน University Award
อันยายไปวิ่งอ้อมบึงมาตียาย
บอกแล้วว่าอย่าแบบนัดกันไปหาจิกผู้
งงมากเลย
สาวๆเนาะ
หาดูผู้ชายเนาะ
ตื่นเต้นมากๆเลยแทนเด็กๆเป็นครั้งแรกที่ นางได้มาแข่งกับรุ่นเดียวกันเพราะปกติเราจะจับเขาไปแข่งกับผู้ใหญ่เลยเพื่อที่ได้เรียนรู้สนามกับผู้ใหญ่ความกดดันอะไรอย่างเงี้ยเวทีนี้ก็สำหรับนางก็ดีอยู่ตรงที่ว่านางไม่เครียดนางไม่กดดันเท่ากับที่ผ่านมาแต่ว่าทุกๆงานต้องบอกว่ามันก็มีปัญหาอย่างวันนี้คือแบบว่าอย่างยูริเพิ่งแบบไปประกวดมามาถึงปั๊บทุกอย่างคือมันแบบ มันก็มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกได้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็ก็ให้กำลังใจพวกนางแหละแล้วก็มั่นใจว่าพวกนางจะสามารถทำได้ในวันนี้
ตอนนี้ก็ทีมที่
เราอยู่ทีมที่ สิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้
ตอนนี้ทีมที่หกแล้ว
หกแล้วเหรอ
ใช่หกทีมที่หก
เร็วจัง
ทีมมันไม่มีคนเยอะเท่าไหร่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
Bonitas The Offspring of Up Star มองลงแล้ว โอ้เยี่ยมมากเลย โอเค ด้านนี้
อย่า
โบนิคิสสุดท้ายไหนหัวหน้าทีม เชิญค่ะ แนะนำตัว
ค่ะ สวัสดีค่ะ อินปนดาโคตรพจน์นะคะ สวัสดีค่ะ ยูริเจรนัยจุลนันท์ค่ะ
ค่ะ อ๋ออ๋อ
สวัสดีค่ะ นาโนกวินธิดาชยันโตค่ะ สวัสดีค่ะ เจจินรัตนวดีนิมิเทียนธรรมค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ซอลลาพันไมอิสระพงศ์ค่ะ
วันนี้แนวคิดของเราในสไตล์ไหนคะที่ออกแบบท่าเต้นหรือว่าโชว์ออกมา
เป็น Boni Kids The Street of Superstar
เราก็เลยมาในรูปแบบให้เห็นเลยว่าวันนี้เราจะมาเป็นดาวครั้งนี้เราซ้อมกันเองหรือว่ามีครูผู้ฝึกสอนคะ
คุณครูกีตาร์ค่ะ
คุณครูกีตาร์คนนี้จะคล่องวอ อ่า
ก็ขอคะแนนให้พวกเราหน่อยนะคะ ให้กรรมการเมตตาพวกเราหน่อย เห็นศักยภาพในตัวของพวกเรานะคะ ก็ขอคะแนนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คำถามอยากจะถามเหมือนกันว่าใครจะกวาดคะเนี่ย นางงามมาก พี่หนุ่มบอกเดี๋ยว รองชนะเลิศอันดับสองผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ ได้แก่ทีมเอาไหมคะ เอา โบนิคิสค่ะ
วันนี้มาป่ะ วันนี้แม่งมาป่ะ
สอน
เขารู้จักคนไหมรถล้มไหม
รถลม
รถล้มด้วย
รถลมมาสอนนะคะ
เนี่ย
สวยมาสอนนะ
นี่เสียงแหบด้วยหนึ่งเก่งมากครูอัดแต่น้องไม่พูดชื่อนะ
น้องไม่พูดชื่อค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราได้ที่อะไรเอ่ย ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเพจเพจอะไรเพจอะไรเพจอะไร บูมแรงดิ หนึ่งสองสามไป เออเออโอเค โอเค